ก่อนที่จะถึงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร ก็จะเป็นสถานที่สำคัญยิ่งของชาวอำเภอแม่สอดคือศาลเจ้าพ่อพระวอ มงคลสถานศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก กว่า สองร้อย ปีมาแล้วที่ศาลเจ้าพ่อพระวอตั้งตระหง่านอยู่บนขุนเขาพะวอเทือกเขาถนนธงชัย เป็นที่เคารพสักการะบูชาของชนทั่วไป ผู้ที่ผ่านสัญจรไปมาก็ต้องแวะกราบไหว้ศาลเจ้าพ่อพะวอนั้น เป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นด้วยความเคารพศรัทธาอย่างแรงกล้าต่อวีรบุรุษชาตินักรบชาวกะเหรี่ยงปกากะญอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง อันเป็นที่เคารพอย่างสูงสุดของชาวอำเภอชายแดนซีกตะวันตกสุดของจังหวัดตาก ดินแดนประจิมของไทยโดยเฉพาะอำเภอชายแดนตะวันตกสุดของจังหวัดตาก ผู้คนทั่วไปส่วนมากเคารพนับถือท่านเจ้าพ่อพะวอ และสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เหมือนหนึ่งเป็นศูนย์รวมใจของผู้คนทั่วไปที่เคารพเทิดทูนในดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านเจ้าพ่อพระวอ และดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ถึงพระวีรกรรมอันห้าวหาญและความเสียสละของท่านอย่างทรงพลังที่สมควรแก่การยกย่องเทิดทูนบูชา เมื่อสมัยเกือบร้อยปีมาละ มีการสร้างศาลเล็กๆแล้วอัญเชิญดวงวิญญาณของท่านเจ้าพ่อพระวอ สิงสถิตณเชิงเขาซึ่งอยู่ฟากฝั่งของขุนเขา ซึ่งเป็นเส้นทางเดินทัพสมัยโบราณกาล ต่อมาในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ทางหลวงสายตากแม่สอดกำลังก่อสร้างอยู่พ่อค้าข้าราชการ และประชาชนทั่วไปได้ร่วมกันสร้างขึ้นมาใหม่เป็นศาลจตุมุขโดยอัญเชิญดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านเจ้าพ่อพระวอและผู้กล้าหาญทั้งหลายจากศาลเดิมเชิงเขาด้านทิศเหนือมายังเชิงเขาทางด้านทิศใต้ของขุนเขา ดังที่ทุกท่านเห็นในปัจจุบันนี้ พร้อมกันสร้างรูปจำลองของท่านขนาดเท่าองค์จริงด้วยทองสำริดอัญเชิญขึ้นประดิษฐาน ณ ศาลเจ้าพ่อพระวอ ผาวอขุนเขางามที่สูงเสียดฟ้าเสมียนป้อมปราการและหอคอย ที่สามารถมองเห็นการเดินทัพของข้าศึกในสมัยโบราณเป็นอย่างดี เป็นปราการหินที่สูงตระหง่านดุจประตูเมืองที่แข็งแกร่งบริเวณศาลเจ้าพ่อพะวอหลังเดิมคือที่ตั้งของด่านแม่ระเมาที่ท่านและไพร่พลจำนวนหนึ่งคอยดูแลรักษาหาข่าวแจ้งเหตุไปยังเมืองตากและเมืองละแหงอีกทอดหนึ่งเมื่อมีเหตุหรือข้าศึกศัตรูลุกล้ำแดนมา ด่านแม่ละเมาเป็นด่านแรกของไทยเป็นเส้นทางเดินทัพและเส้นทางการค้าในสมัยโบราณนับพันปีมาแล้ว การที่พม่าจะยกทัพมาตีไทยจะเดินทัพมาได้เพียงสองทางเท่านั้นคือ เมื่อเคลื่อนทัพจากกรุงหงสาวดีมาแล้ว จะมาตั้งชุมนุมจัดกระบวนการทัพที่เมืองมอตตมะ แล้วเดินเลาะเลียบเชิงเขาตะนาวศรีผ่านด่านแม่ระเมาทางหนึ่ง กับยกทัพข้างช่องแคบที่แม่น้ำกษัตริย์ หรือที่เรียกกันว่าด่านเจดีย์สามองค์อีกทางหนึ่ง ด่านเจดีย์สามองค์เป็นทางตรงพม่าจะใช้เวลาเดินทัพเพียง สิบห้า วันสามารถโจมตีกรุงศรีอยุธยาได้เลย แต่ทัพของพม่าเห็นว่าจะไม่ค่อยปลอดภัย เพราะกลัวทัพไทยจากหัวเมืองฝ่ายเหนือ ลงมาตีกระนาบได้ การที่ยกทัพผ่านด่านแม่ระเมาก็เพื่อตีหัวเมืองฝ่ายเหนือก่อน เพื่อตัดกำลังฝ่ายเหนือซะก่อนแล้วค่อยยกทัพไปตีกรุงศรีอยุธยา เจ้าพ่อพระวอเป็นชายชาตินักรบชาวกะเหรี่ยงที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงแต่งตั้งให้มีศักดิ์ฐานะเป็นนายด่านแม่ระเมา เมืองหน้าด่านของไทย ในรัชสมัยของพระองค์ท่านคอยดูแลรักษาหาข่าวแจ้งเหตุเมื่อมีเหตุหรือข้าศึกรุกล้ำแดนมา รุถึงปีมะแม สัปตโศกพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมกองทัพข้าศึกเคลื่อนทัพมายังไทย เพื่อเข้าตีหัวเมืองฝ่ายเหนือ ท่านเจ้าพ่อพระวอนำกำลังไพร่พลที่มีเพียงหยิบมือเดียว เข้าหาญปะทะกับข้าศึกศัตรูอย่างกล้าหาญและเด็ดเดี่ยว ทุกท่านได้ต่อสู้กับข้าศึกศัตรูจนถึงแก่ชีวิตทุกคนณยุทธภูมิด่านแม่ระเมากลายเป็นตำนานเล่าขานถึงวีรกรรม ความเสียสละชีพเพื่อปกป้อง อธิปไตยของไทยและปกป้องรักษาแผ่นดินไทยไว้อย่างหวงแหน วิญญาณของท่านได้วนเวียนสถิตเป็นเทพพยดา รักษาเมืองตราบเท่าทุกวันนี้ความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจบารมีของท่านผู้คนจากทุกสารทิศ ต่างหลั่งไหลแวะเวียนกราบไหว้บูชามิได้ขาดกล่าวกันว่าท่านเจ้าพ่อพระวอสามารถดลบันดาลความสุขความสำเร็จความนิรันตรายทั้งปวงได้อย่างปาฏิหาริย์และอัศจรรย์ที่สุดมีเรื่องเล่าว่าในสมัยที่บ้านเมืองยังไม่พัฒนาและเจริญเหมือนทุกวันนี้ หากมีเหตุอันตรายหรือมีภัยพิบัติกับราษฎรแถบถิ่นนี้มักจะได้ยินเสียงแฝดคำรามของอัมม็อก หรือที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นปืนหินที่อยู่บนชะง่อนผาขุนเขาผาวอเป็นอัศจรรย์ทำนองเดียวกันของวันนั้น ในยามค่ำคืนจะได้ยินเสียงฝีเท้าม้าวิ่งรอบๆตัวเมืองและหมู่บ้านต่างๆ ผสานกับเสียงพรวนที่ผูกติดด้วย พระวอเป็นชื่อของชนชาติกะเหรี่ยงคำนำหน้าพระก็คือนาย คำว่าวออาจจะแผลงมาจากวาแปลว่าขาวหรือนายขาว พระวาอาจจะเพี้ยนเสียงมาเป็นพระวอ เมาเป็นขุนเขาที่มีรูโหว่เป็นโพรงรูปจำลองของท่านเจ้าพ่อพระวอบ่งบอกถึงลักษณะของชายชาตินักรบ ชุดแต่งกายที่สมเกียรติศักดิ์ศรีจากบุคลิกของท่าน แสดงถึงเอกลักษณ์นักรบโบราณ ใบหน้าเครียดขึงขังดุดันเรียนกายกำยำสูงใหญ่ ถือง้าวเป็นอาวุธคู่กาย แต่แววตาแฝงด้วยความเมตตาปราณี โดยเหตุที่ท่านเป็นนักรบโบราณ จึงชอบเสียงปืนและเสียงประทัดมาก จึงมีผู้ยิงปืนและจุดประทัดถวายทุกครั้ง หรือไม่ก็บีบแตร แสดงความเคารพเมื่อสัญจรผ่านไปมาแม้จะร่วงรับไปนานกว่า สองร้อย ปี แต่วีรกรรมอันห้าวหาญของท่านเจ้าพ่อพระวอเป็นการประกาศศักดิ์ศรีให้อนุชนทั่วไปได้รับรู้ และจะเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อไปยังอนุชนรุ่นหลัง ให้ยึดถือเป็นแบบอย่างสักขีพยานที่บ่งบอกถึงความศรัทธาอย่างแรงกล้าอนุชนทั่วไป ก็คือความเคารพศรัทธาอย่างแนบแน่นที่ไม่มีวันเสื่อมคลายนั่นเอง ผมอาจารย์โต้งกับรายการคุยระทึกลึกลับ ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ